พรุ่งนี้เขาก็ไป เราก็ต้องมาเตรียมตัวก็ไม่ผิดหรอกนะครับ เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับนะมีจัดเมนูด้วยนะครับนะ พร้อมเสร็จพร้อมเสร็จนะ จัดไปนะครับ ต้องตามไปสังเกตการณ์นะ <laughs> เหรอ นะ ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ FC เนี่ยแอดบอกได้เลยนะปัญหามันไม่มีผลอะไรนะครับตรงนั้นนะครับ จะได้ชัดเจนนะครับ ที่กกตูมนะครับก็จะรอกันดูนะครับไม่ต้องกลัวนะครับนะ เราก็จะไปนะครับ ไม่ใช่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวได้ดูกันนะวันนี้นะครับได้ชัดเจนแล้วละนะครับนะ ลงมาไม่รู้ว่าใครบ้างนะแต่ แอดบอกได้เลยนะผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ นะผู้ใหญ่ที่จะมานะ มันไม่เกี่ยวกันนะครับ ไม่เกี่ยวกันไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะเข้ามาก็คือไม่มีผลไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ มาคนละงานพูดง่ายๆนะคนละงานนะ ก็เหมือนทั่วไปแหละใน FC นะ บอกได้เลยไม่มีผลอะไรในเรื่องนี้นะครับคนละเรื่อง ผู้ใหญ่ลีหรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนไม่รู้ว่าหมู่บ้านไหนผู้ใหญ่ เขาว่าอย่างนั้นนะ ก็รอลุ้นกันไปคุณ สุภาลัยนะครับสวัสดีครับผมนะครับก็ได้ลุ้นแหละนะครับวันนี้ จัดขนมไว้รอมันเลย <laughs> แดง นะโอ้มีเตรียมเมนูไว้นะใจเย็นๆนะครับเตรียมเมนูไว้ด้วยนะครับวันนี้ ไปรับใช่ไหม ก็แอดก็ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจแต่ว่ามันก็มีสื่อหลักมาแหละนะครับ FC สื่อหลักก็เข้ามาแหละนะแต่ไม่รู้ว่าช่องไหนแหละเพราะเราไม่ได้ไปดูแต่มีสายรายงานมานะครับ ว่ามาจอดรถ อยู่แถว บ้านนะครับแถวนั้นนะครับ กดให้แล้วขอบคุณมากครับผมเราก็จะได้ลุ้นกันต่อไปนะครับว่า เขาคงจะมาทำข่าวสวัสดีครับคุณแม่สมมนสวัสดีครับผมนะครับ แม่ค้ามากดให้แล้ว นี่แหละนะครับ เราก็จะได้ดูกันนะว่างานนี้นะครับเขาจะมาอะไร มันก็อย่างว่านะคนดังนะ FC นะ ทำอะไรหรือมีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงนะครับเขาก็จะมานะครับเขาก็มาเป็นที่ ทำให้คนเขาสนใจอยู่แล้วนะครับ แล้วยังไงนะคือมันไม่มีอะไรมากนะเอ็ดว่านะ ไอเขาที่จะให้สัมภาษณ์หรือเปล่าเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เรื่องของเขาแหละนะครับ FC ตัวเดียวเอาอยู่ใช่ไหมบิ๊กบัฟตัวเดียว <laughs> ตอนนี้มันนอนเฝ้าน้องมันอยู่นะนอนเฝ้าน้องอยู่นะ มืดแล้วเหรอ มืดแล้วมืดแล้วโอ๊ตเชียงใหม่นะครับมืดแล้วตอนนี้นะ แต่ที่แน่ๆนี่มาแล้วนะครับ มาแล้ว ก็ มันต้องมาแหละเพราะว่าพรุ่งนี้เข้าไปใช่ไหมวันนี้ก็ต้องมาเตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะดำเนินการอะไรยังไงนะครับก็ว่ากันไป พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลยเหรออันนี้มันมืดตึ๊บแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับมืดสนิท ถ้าจะเข้ามาก็ต้องหาไฟฉายมาด้วยนะ เราไม่มีไฟฉายส่อง มีอยู่แล้วนะครับ โอ้มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ FC นะครับมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละมาเยี่ยมก็ยินดีสินะยินดี ไม่มีปัญหานะครับ มาอย่างปากพูดแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผมนะครับขอให้มานะครับ มันมาสินะครับมาในสถานที่ลึกๆที่นี่เลย ที่นี่มันมี ไอ้นี่อยู่แล้วนะครับความเงียบนะครับนะมีครบทุกอย่างให้เลือกสรร ยิ่งกว่าห้างอีกนะครับ ก็ดูการไปนะครับ ใช่ครับผมมาเลยนะครับนะ รอมันอยู่นะ ใช่ไหม ช่างตั้มเขาอยู่ปากทางอยู่แล้ว FC นะต้องกว่าจะมาต้องผ่านด่านช่างตั้มเขาก่อนนะครับเขารออยู่ปากทางอ่ะ ได้ลุ้นกันละคราวนี้นะครับ เดี๋ยวจะออกไปสมทบนะวันนี้ มีอยู่แล้วข้างล่างนี่มี หลุมขยะอยู่ <laughs> นะมีอยู่ ได้ลุ้นกันนะครับวันนี้ ปล่อยหมาหมามันอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับหมามันมีอยู่แล้วนะครับ เรารอได้ลุ้นกันนะครับอันนี้ มาเลยนะครับ ได้ แอดว่ามันคงจะไม่กล้ามาตรงนี้หรอกนะครับ แอดว่านะ แค่ตรงนั้นน่ะก็ยังยากแล้ว บอกได้เลย เอ้า หาแสงไง มันมาก็หาแสง <laughs> นะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากแสงนะ บอกง่ายๆนะ ไม่มีอะไรนอกจากแสง <coughs> มันก็รู้ๆกันอยู่นะ FC นะครับ บอกกันง่ายๆนะ ว่ากันไปนะครับ นะ จัดไป ฝนตกไหมนะครับ ฝนไม่ตกนะ อากาศเย็นๆนะครับ วันนี้อากาศเย็นๆนะ หนังสติ๊กเลยเหรอ <laughs> นะ ได้รอลุ้นกันนะครับ FC นะ เพราะที่แน่ๆนะครับ สายรายงานมาอยู่แล้วนะครับ ว่ามาในหมู่บ้านนะครับ มาในหมู่บ้าน น่าจะเป็นสื่อหลัก ไม่แน่ใจว่าเป็นสื่อนะครับ แต่แอดคิดว่าน่าจะใช่นะครับ กดไลค์ให้แล้ว ขอบคุณมากคุณสิริวิมลนะครับ ได้ข่าวว่าจะมีคนมา <laughs> เหรอ มาสินะ แอดก็มีแสงเหมือนกันนะ คิดว่านะ ก็พอมีแสงกับเขาอยู่นะ <laughs> นะ มีคนคิดถึง มีคนคิดหานะ มาอยู่ มาสิ มาสิ ยินดี ยินดี ใช่ครับผมนะครับ เขารออยู่ปะนั่นแล้ว เขาก็อยู่ปากทางอยู่แล้ว FC เขาก็รออยู่ปากทางอยู่แล้วนะครับ จะผ่านมาถึงนี่ก็ต้องผ่านหลายด่านอยู่นะครับ บอกได้เลยผ่านหลายด่านอยู่ <coughs> ขอให้มานะครับ ที่นี่มันเปล่าเปลี่ยวอยู่แล้ว <laughs> นะ เปล่าเปลี่ยวอยู่แล้วที่นี่ FC ไม่รู้เหมือนกัน แต่แอดไม่ได้เห็นนะครับ แอดบอกตรงๆว่าแอดไม่ได้เห็น แต่ว่ามีสายรายงานนะครับ ว่ามีมาจอดรอนักข่าว เขาว่าอย่างนั้นว่าน่าจะเป็นนักข่าว อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็น่าจะใช่แหละนะครับ รอให้หมดล่ะคุณณรงค์ <coughs> ไม่รู้มาจริงหรือเปล่าเพราะมันต้องนัดหมายกันล่วงหน้าสิถูกไหมล่ะ มันต้องนัดหมายล่วงหน้านะจริงๆอ่ะใช่ไหม จะมาหากันอ่ะ อยู่แล้วนะครับจะมาหากันต้องนัดหมายล่วงหน้า นะ มาโดยพลการไม่ได้นะที่นี่ไม่ได้นะมันมาโดยพลการไม่ได้นะมันต้องมานัดหมายกันล่วงหน้า ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจ เพราะยังไงพรุ่งนี้เขาก็ต้องไปช่วงเช้าแหละนะครับประมาณนั้นนะครับ ถูกต้องครับผมมันต้องได้รับอนุญาตก่อนนะครับจะเข้ามาในนี้นะครับ เพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคลนะในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องนะ ดูสถานการณ์นะครับ <coughs> โอ้มันไม่มาหรอกแอดไม่เคยเชื่อเลยนะในคำพูดนะครับ แอดไม่เคยเชื่อเลย แอดคิดว่า มันมาเนี่ยมันคงจะมาที่สภ.นู่นแหละ นะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้ามันจะมาในสภ.นั่นแหละ ใน มาที่หมู่บ้านแอดไม่แน่ใจว่ามันจะมาหรือเปล่า นะแอดไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าในหมู่บ้านนะเพราะว่าในหมู่บ้านเนี่ย ใครจะไปคุ้มมันได้ถามหน่อยนะครับใครจะคุ้มมันได้เพราะมันไม่มีใครเลยนะจะบอกไว้เลยนะ ถ้าจะมาใช่ไหมนะถ้าจะมาเนี่ยถ้าจะมาในหมู่บ้านเนี่ยอันนั้นก็ไม่มีใครแหละ ไม่มีใครอยู่ฝั่งนู้นแหละไม่มีเลยล่ะเอาพูดง่ายๆดีกว่า ไม่มีคนเข้าข้างเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นในหมู่บ้านเนี่ยแอดไม่เชื่อแล้วว่าจะมาถึงหมู่บ้านด้วยซ้ำไป ถ้ามาเนี่ยถ้าสภ.ไม่แน่ เดี๋ยวดูตอนเช้าพรุ่งนี้ดีกว่านะครับตอนเช้าพรุ่งนี้ <coughs> ตอนเช้าพรุ่งนี้รู้เรื่องนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่านักข่าวนี่มาแน่ๆนักข่าวนะ ที่แน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะได้สัมภาษณ์หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ จะได้คุยกันหรือเปล่าได้สัมภาษณ์หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวค่อยดูกันนะ นี่แหละ FC นะครับได้ลุ้นกันวันนี้ ทั้งคืนแล้ววันนี้คืนหมาหอนด้วยล่ะ <laughs> คืนหมาหอนด้วยแล้ววันเนี้ย เหรอ มาหานั่นเหรอโอ้ยนะมันก็คนละคอด้วยนะ คนละคอด้วยล่ะ นะคนละคอด้วยแหละว่าง่ายๆนะ อ๋อ ATM เหรอ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ไม่แน่ใจน่าจะถ้ามาตรงนั้นก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็น้อยคนมากอะเอาบอกตรงครับ น้อยคนแล้ว คนที่อยู่ฝั่งเดียวกันไม่ค่อยมีแล้ว น้อยมากแล้วตอนนี้ ก็ขอให้มาสินะเราก็ยินดีอยู่แล้วไงเราเป็นเจ้าบ้านเอาพูดง่ายๆถูกไหม จะเป็นเจ้าบ้านก็ต้องต้อนรับมันเป็นเรื่อง ปกติอยู่แล้วบอกง่ายๆนะ เออ ใช่ครับผม มาสินะยินดีอยู่แล้วนะยินดีต้อนรับนะในนี้ เขาต้องผ่านเขาอยู่แล้วขั้นแรกอะ FC ต้องผ่านเขาทั้งนั้นอยู่แล้ว <laughs> ต้องผ่านเขาอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับนะ ไม่มีปัญหาอย่าลืมว่าฝั่งนู้นอ่ะ ที่หมู่บ้านอ่ะพรรคพวกเราก็เยอะนะ พรรคพวกเราก็เยอะอยู่ที่นั่นอ่ะ เพราะว่าอยู่คนในหมู่บ้านแล้วก็พรรคพวกเราก็เยอะนะครับอยู่ด้วยกันก็เยอะ ตรงนั้นน่ะ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้น นะ ด้วยนะคะแม่เป็นห่วงอ๋อขอบคุณมากครับคุณแม่นะครับไม่มีปัญหานะครับคุณแม่ ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆสบายๆนะ รับรองได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่นี่เราก็อยู่ไม่ใช่มาเพิ่งมาอยู่เราอยู่มานานแล้วนะครับ เราก็รู้จักทุกคนอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ ขอให้มาเถอะนะครับ <coughs> ยินดีเสมอ ก็จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับต้อนรับที่ดีว่าง่ายๆต้อนรับ สื่อจริงๆดูแลตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผมคุณเกษมนะครับ ไม่มีปัญหานะครับขอบคุณมากนะครับ เราอยู่ตรงนี้เราก็